กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดย G Herb นะคุณผู้ชมนะฮะยาสีฟันที่ระงับกลิ่นปากพี่เต๋าไม่สบายเนี่ยกินยา
อืม
เขาเรียกว่าพวกพารา แล้วมีความรู้สึกว่าขมปากเพราะว่ามันต้องกินเพื่อที่จะให้ไอหวัดเนี่ยมันหายไป ลิ้นเนี่ยมันเริ่มเป็นสีขาวนะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทานน้ำนอนทั้งวันเปิดแต่ดูแต่ข่าว Forex-3D ทั้งวันทั้งคืนแต่ก็หลับนะหลับหลับหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาให้เสียงมันได้เข้าหูตลอดเวลา เวลาแปรงฟันตอนเช้าใช่ไหมและแปรงลิ้นนะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเฮ้ยมันสดชื่น นะฮะแล้วก็ไอ้ลิ้นที่มันเป็นเหลืองๆขาวๆหลุดออกหมดเลยนะคะและไอ้ฟันเนี่ยนะคะก็สะอาดนะฮะลมหายใจหอมสดชื่น
ครับ
และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นใครที่เขาเรียกว่าสูบบุหรี่ดื่มชากาแฟตัวนี้เหมาะมากจัดโปรไปเลยค่ะวันนี้
ครับ1หลอด120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนครับหลอดละ230 บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นเป็นเซตด้วยนะครับซื้อ 5 หลอดราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับเก็บเงินปลายทางเก็บค่าขนส่งเพิ่ม30 บาทนะจ๊ะสนใจโทรเลยครับ 0957184624 หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอนี่ด้านล่างได้เลยนะครับกับ G Herb ครับ
ค่ะ ค่ะนะคะ
มากันในช่วงนี้ครับเราไปดูเปิดเรตติ้งดีกว่าครับเราพูดถึงของคุณกระทิงไปแล้ว
ค่ะ
ละครเนี่ย on air กันทั้งหัวค่ำแล้วก็หลังข่าวและสำนักเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
ก็เปิดเรตติ้งครับอ้ายนะฮะค่อยฮักเจ้าเนี่ยละครของคุณกระทิงหลังชีวิตดราม่าแต่ไปดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับกระแสดีเปล่าเรียกว่าเป็นช่วงชีวิตของพระเอกเลยนะฮะสำหรับกระทิงขุนณรงค์ที่มีเรื่องพลิกผันมากจริงๆหลังจากทำเรื่องงานเนี่ยกำลังพีคเลยมีละครลงจอฉายพร้อมกันถึง2เรื่องอย่างช่วงเย็นก็อ้ายค่อยฮักเจ้านะฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ช่วงค่ำก็เป็นสาบซ่อนรักนะฮะทุกวันจันทร์อังคารซึ่งคุณกระทิงเนี่ยก็ตีบทโอ้โหการแสดงแน่นอนว่าก็การแสดงก็หลายคนก็ชื่นชมกันไปนะฮะจากแฟนๆส่วนเรื่องชีวิตนอกจอล่ะนะฮะเจ้าตัวก็เจอมรสุมดราม่าไม่แพ้กันกับพิษแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ครับ
ค่ะ
ย้อนหลังกลับมาที่เรื่องผลงานละครนะฮะ เรื่องของอ้ายค่อยฮักเจ้าก่อนที่ออกอากาศตอนล่าสุดไปเมื่อเย็นวันที่14กันยายนที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
ถึงตอนที่นะฮะเป็นช่วงของเนี่ยคุณกระทิงต้องสึกออกมากระทันหันทั้งน้ำตาเลยเพราะคนรักอย่างนางเอกเนี่ยต้องไปแต่งงานคนอื่นโน่นนี่นั่นเนี่ยนะฮะก็ไปดูเปิดเรตติ้งเป็นเหตุให้เรตติ้งฟันไปถึงนะฮะ EP ล่าสุด 3.7 นะฮะ 3.7 นี่เยอะไหม
ช่องสามกี่โมงลูก
ถ้าเรื่องนี้หัวค่ำจนตอนหัวค่ำอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
นะหัวค่ำ
มันละครจากวงช่อง7ประมาณ 3.3.8 3.5 อันนี้ 3.7 ก็ได้อยู่เอานะได้อยู่ได้อยู่ค่ะ
นะฮะก็ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เล่นตอนหลังข่าวพระสำนักช่วง 2 ทุ่มมาเนาะ
อืม
ก็เรื่องสาบซ่อนรักนะฮะ
เท่าไหร่ลูกเรตติ้ง
อันนี้ไม่มียังไม่มีเปิดไง
อ๋อเหรอคะ
ใช่แต่ว่าคนก็สนใจดูอยู่เพราะว่ามีนักแสดงเยอะ
เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยช่อง7เนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ5 6 7ช่อง3ก็จะอยู่ที่ประมาณ3อย่างเงี้ยแหละค่ะ
อือหือ
3 peak ก็ประมาณ5นะคะ
อืม
แล้วก็แบบถล่มทลายก็ตอนบุพเพนะคะ อันนั้นชนะแม้กระทั่ง
อืม
The Mask Singer นะคะ บุพเพสันนิวาสจำได้ไหมตอนนั้น
อืม
แล้วก็ 3.7 ก็ถือว่าใช้
อืม
ได้ขายโฆษณาได้นะคะ ก็เท่ากับละครจักรจักรวงวงช่อง 7 ตอนเช้าจักรจักรวงวงช่อง
อืม
7 นี่มาตอนเช้าวันอาทิตย์ไหม
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เพราะว่าพี่เต๋าทำอยู่จักรจักรวงวงนะคะใครอยากเป็นดาราอายุ
ครับ
15 ปี 180 ติดต่อมาได้เลยนะคะ ผู้ชายผู้หญิงนะคะ
อืม อืม
ผู้หญิง 170 ผู้ชาย 180 เอาของหน้าตาดีเขากำลังหาพระเอกใหม่ เพราะว่าเขาจะมีละครอีกหลายเรื่องสร้างมานะคะ
อืม ครับ
แล้วเขาเซ็นสัญญาด้วยนะคะ
อืม
เอาให้พี่หาพี่ก็ไม่ได้ว่างหาว่าไม่สบาย
อืม
นะคะ ใครที่มีลูกหลานอายุน้อยๆถึง180 ผู้ชายนะ
อืม
แล้วก็ผู้หญิง 170 15 16 17 ติดต่อมาได้เลยนะคะ
ครับ
ละครจักรจักรวงวงเนี่ยของเขาเนี่ยไกลทองจะอยู่ที่ 3.5 วันแรก 3.5 แล้วมันก็จะไต่ไปเรื่อยๆ
อืม
มันก็เท่ากับละครพื้นบ้านของช่อง 7อะค่ะ
อืม
นะคะ ซึ่งเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าช่อง 7 เนี่ยมันโค่นยากเรตติ้งเขาสูงตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีดิจิตอลเขาสูงแบบ
อืม อืม
โอ้โห30 อย่างเงี้ย
อืม
25 อย่างเงี้ย
อืม
นะคะ แต่ช่อง 3เขาก็พยายามสู้มาเรื่อยๆนะคะเขาก็บางทีเขาก็สูงกว่าก็มี ถือว่าใช้ได้ค่ะ ไม่น่าเกลียดถือว่าโอเคค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นกระแสเรตติ้งของคุณกระทิงไปนะฮะคราวนี้นะครับมาดูฝั่งของ พีเค มาดีกว่าคุณ พีเค เนี่ยนะครับ
พูดทำไม
เผยดีเจแมนฮะมาถึงใครพูด
พูด พีเคพูดทำไม
อ๋อนึกว่าโอมพูดทำไมนะฮะ
พีเคพูดทำไม
พีเคเผยดีเจแมนเนี่ยนะครับบอกเองว่าทุกวันนี้ยังผ่อนค่างานแต่งอยู่เลยนะฮะก็ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับแชร์ลูกโซ่ Forex-3D ครับซึ่งดีเจแมนแล้วก็คุณใบเตยเนี่ยนะฮะเข้าไปพบเจ้าหน้าที่ DSI แล้วนะฮะเมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมาล่าสุด พีเค ปิยวัฒน์หรือคุณ พีเค พิธีกรชื่อดังครับนะพิธีกรรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ก็ได้มีการเผยถึงนะเรื่องนี้บอกว่าเมื่อวานในทางทีมงานคุยแซบโชว์ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของดีเจแมนและก็ใบเตยถามถึงสภาพจิตใจตอนนี้นะเขาบอกว่าไม่ได้กังวลอะไรมาก
ไม่ได้กังวลคือผู้จัดการไม่กังวลหรือว่าถูกที่
หลังจากนี้เนี่ยก็ทำตามขั้นตอนของกฎหมายไป
ค่ะ
ซึ่ง พีเค ก็พูดทิ้งท้ายแบบนี้นะครับบอกว่าด้วยความที่ตนได้ยินจากปากของแมนเองหลายคนจะพูดถึงวิธีการใช้ชีวิตเรื่องของแต่งงานอันนี้ไม่รู้นะแล้วแต่เขาแต่ด้วยความที่ได้ยินจากปากของแมนเองเนี่ยเขาบอกว่างานแต่งงานเขาเนี่ยมีมูลค่า5 ล้านในการจัดงานเขาจ่ายไปตอนนี้ครึ่งหนึ่งแล้วและหลังจากที่แต่งงานมาแล้วเนี่ยทุกวันนี้เขาบอกว่ายังผ่อนอยู่เลย
เอาไม่ใช่10เหรอ เหรอคะ
นะครับซึ่งทางดีเจแมนเองแล้วก็ใบเตย
อ๋อพีเคเป็นพิธีกร
ก็ใช่ไง
เป็นพิธีกร
เขาก็เลยพูดออกมานะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวดีเจแมนและใบเตยจะกลับไปที่ DSI ในสิ้นเดือนนี้อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อรวบรวมหลักฐานแล้วก็มาตอบคำถามอีกครั้ง
ไม่ควรพูด เพราะว่าไปดูรายการสลวนซิสเตอร์สิคะใครจะเชื่อว่าผ่อนอยู่ ไปดูรายการสลวนซิสเตอร์แล้วก็ไปเปิดช่องอมรินทร์ที่นิกกี้ณฉัตรพาไปดูบ้านนะคะ ไปดูเอง คำตอบอยู่ในนั้นหมดค่ะ คุณจะเชื่อไม่เชื่อว่ายังผ่อนอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกเลยว่าเขาเปิดแอร์ทั้งวัน
อืม อืม
เพราะกลัวเฟอร์นิเจอร์เก่า ต้องมีแบรนด์เนมวางอยู่ทุกจุดของบ้าน บ้านก็ต้องซื้อเป็นบ้านตัวอย่าง พี่ก็ดูแล้วแบบ อันนี้เราสงสัยเฉยๆนะคะเราไม่ได้อิจฉาอะไรเขา โควิด -19 ระบาดขนาดนี้เอาเงินมาจากไหนวะเราสงสัยนะคะ นักร้องไม่มีงาน ดังกว่าใบเตยยังงานเงินเข้าแค่ 50,000 เลย เอาเงินมาจากไหนวะ มันสร้างความสงสัยให้คน เข้าใจไหมอ่ะ คือเพื่อนพี่เป็นผู้จัดการนักร้องซุปเปอร์สตาร์เป็น หมอลูกทุ่งหมอลำดังมากดังกับใบเตยมาก่อนใบเตยประมาณ 10-20 ปีด้วย เต่าเอ้ย เดือนนี้ เงินเข้ามาแค่ 50,000 เองเต่าเอ้ยเขาบอกโอ้ตายแล้วจริงเหรอบอกเออโควิด ยกเลิกงานหมดเลย แย่มากเลยเนี่ยลูกน้องไม่มีจะกินกันหมดแล้ว แต่นี้แบบ ใบนี้กี่แสน ใบนี้
ฟูฟ้าเลย
ใบนี้แสนใบนี้เท่าไหร่ชุด
อืม
fur เท่าไหร่
อืม
fur 400,000ยังไม่ได้ใส่เลยใบนี้ เท่านี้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 เท่านั้นเท่านู้นเท่านี้ แล้วบอกว่ายังผ่อนเงินค่างานแต่งแล้วเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่ากระเป๋า
อืม อืม
มันย้อนแย้งไหม
อืม
ไม่ได้อิจฉา ดูแล้วรู้สึกงง
อืม
แล้วก็รู้ตั้งข้อสงสัยว่าอ้าว ว่าบอกรวย
อืม
ไปร้องเพลงที่สวีเดน
อืม
ช้อปปิ้งก่อนไปร้องอีก หลังร้องก็เดินช้อปปิ้งต่อ
อืม
แล้วก็ไปออกรายการ บอกว่าช้อปปิ้งอะไรนะเดือนละเท่าไหร่นะ
อะไรนะ
ช้อปปิ้งวันละ5 ล้าน
จ่ายอุ้ย1 ล้านสิที่บอกว่าวันนั้นจ่ายไปแล้ว1 ล้านอะไรเงี้ย
1 ล้าน 1 ล้าน แต่ยังผ่อนค่างานแต่งคือฉันงงอ่ะ
อืม
คือฉันงงว่าเฮ้ยอะไรวะ
อืม
คือคุณไปดูรายการสลวนซิสเตอร์ของเขาอะแล้วคุณมาดูที่เขาที่ไอ้ดีเจพีเคไอพีเคมาพูดอะ คุณจะมีความรู้สึกเกิดอาการย้อนแย้งอะ
อือหือ
เหมือนสมมุติว่าไม่เกี่ยวกับพวกนี้นะฮะโอมอย่างเงี้ย
อืม ครับ
โอมนี่แบบว่าซื้อแต่แบรนด์เนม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 ช้อปปิ้งเดือนละ5 ล้าน5 ล้าน5 ล้าน
อืม
เดือนหนึ่งโอมใช้เงินประมาณ5 ล้าน
อืม
นะคะ5 ล้าน แต่พอวันหนึ่ง มีข่าวมาโอมบอกว่าโอมยังเป็นหนี้งานแต่งแล้วใครจะเชื่อ
อืม อืม
ใครจะเชื่อ
อืม
ไม่เอาเงินช้อปปิ้งมาใช้หนี้งานแต่งอะ
อืม
งงไหมอะ แล้วช่วงนั้นน่ะโควิด ไม่มีงานงานน้อย ไม่มีจะแดกกันด้วยพี่พูดตรงๆนะอย่าโกรธนะ จะตายกันหมดอ่ะ นี่ก็จะตายนี่ก็จะตายกันหมดช่วงโควิดอ่ะ 2-3 ปีที่ผ่านมามันไม่มีใครมีเงินน่ะ
อืม
โอ้แต่นี้แบบโอ้เปิดบ้านแบบโอ้โห คือเขาต้องมันต้องตั้งข้อสงสัยหนึ่ง ใบเตยอ่ะมีตังค์พี่เข้าใจเพราะว่าน้องอ่ะเป็นคนที่ทำมาหากิน น้องแมนเนี่ย ไม่ใช่พระเอก ไม่ใช่พระเอก เป็นตัวร้ายเฉยๆหลังๆก็ไม่ค่อยได้เห็นผลงานแล้ว เอาเงินมาจากไหนวะ ทุกคนก็ต้องตั้งข้อสงสัยถูกต้องไหมคะ
อืม
แต่เราก็มองว่า เขาอาจจะมีเงินเก็บเยอะมั้ง
อืม
เนี่ยแต่พอพีเคมาบอกว่ายังผ่อนค่างานแต่งทุกคนก็เลยเฮ้ยจริงเหรอใช่เหรอ
อืม
ใครไม่เชื่อไปดูรายการสลวนซิสเตอร์ที่
อืม
ลุกอะน้องเป็นคนทำอะน้องใบเตยเป็นคนทำอะไปดูสิ
อืม
มันย้อนแย้งกันหมดเลย
อืม
นะคะ
ครับโอเคเดี๋ยวพักเบรกกันดีกว่าในช่วงนี้
ใช้ G Herb ค่ะคุณผู้ชมนะฮะปากหายเหม็นค่ะวันนี้พร้อมโปรค่ะ
ครับวันนี้ครับ1หลอดเนี่ย120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยนะครับหลอดละ230 บาทครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นเป็นเซตด้วยนะฮะซื้อนะครับยาสีฟันจีเฮิร์บเนี่ย5หลอดในราคาพิเศษเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับเก็บเงินปลายทางเก็บค่าขนส่งเพิ่ม30 บาททุกปัญหาในช่องปากขจัดด้วย G Herb นะครับโทรเลยครับเบอร์นี้ครับ0957184624ครับหรือที่ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ
พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ครับ
Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ